สวัสดีค่ะ ทักทายกันวันศุกร์นะคะที่ 11 มิถุนายนนะคะ 2564 ค่ะ วันศุกร์หรรษานะคะ วันนี้หนิงก็จะมาถ่ายอัปเดตนะคะ แม่ทองนะคะ ต้นนี้ นี่ค่ะ นี่คือแม่ทองนะคะ คือกล้วยตานีด่างนั่นเองนะคะ แต่หนิงเรียกเขาว่าแม่ทองนะคะส่วนต้นนั้นเนี่ยคือแม่มรกตนะคะ อยู่ต้นนู้นนะคะ วันนี้มีข่าวดีค่ะ แม่ทองให้หน่อแล้วนะคะ เพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ จ๊ะเอ๋นะคะ นี่ มาแล้วค่ะ นี่นะคะเราเปิดแค่นี้พอนะคะ นี่ค่ะ หน่อแม่ทองนะคะ แม่นี้นะคะ แม่ทองต้นนี้นะคะ ลายจัดมากนะคะ ดูนะคะ ดูลายเขา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> นี่นะคะ แม่นี้นะคะ แม่ทองนะคะ ด่างจัดมากเลยนะคะ นี่นะคะ ให้ลูกแล้วนะคะ หน่อแรกนะคะ แม่สวยมาก เราต้องมาดูว่าหน่อลูกจะสวยขนาดไหนนะคะ ทักทายนะคะ ทักทายค่ะ ทักทายทั้งหน้าเฟซแล้วก็ทักทายทั้งเพจต้นกล้วยป่าเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ แม่ทองนะคะ แม่ตานีด่างทอง <coughs> ลายเขาจัดมากเลยนะคะสำหรับแม่นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็มาทักทายกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจ้าของเนี่ยยิ้มแก้มจะแตกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้ดูน้องอีกรอบนึงค่ะ นี่นะคะ เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ โอเค